สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศสบายมากนะ แล้วผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าช่วงนี้ Aion UT มันลดราคามาใช่ไหมครับ ในฐานะที่พงเนี่ยซื้อตั้งแต่ล็อตแรกนะ พงก็เลยคิดว่าเอ้ยพงทำคอนเทนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าครับว่า คนที่ซื้อรถล็อตแรกมาเนี่ยกำลังอยากจะบอกอะไรกับคนที่สนใจ Aion UT ตอนนี้ครับ เพราะผมคิดว่า Aion UT ตอนนี้ราคามันก็ขี่กับหลาย ๆ รุ่นเนาะ แล้วก็มันมีโปรที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ Lifetime นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็แล้วแต่นะว่าเป็นยังไงเพื่อนๆ เข้าใจเงื่อนไขไหมรับกับเงื่อนไขได้ไหมอันนี้เดี๋ยวไปดูเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมมาแชร์มุมมองแล้วกันว่าจุดไหนที่เพื่อนๆใช้ไปแล้วเนี่ยน่าจะคิดว่าเอ้ยมันชอบได้หรือว่าจุดไหนที่คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวพงเล่าให้ฟังครับ มาที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแอปพลิเคชันนะกับแบตเตอรี่นะครับแอปเนี่ยอันนี้หน้าจอสีๆไม่ต้องตกใจพงใส่ฟิลเตอร์กล้องครับไม่งั้นเดี๋ยวแสงมัน over ไปนะคือเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะใช้คู่กับตัวซิมที่ให้มาในรถครับอธิบายแบบนี้เลยครับซิมในรถเนี่ยเขาให้มาใช้ฟรี 2 ปีครับหลังจากนั้นเนี่ยลุ้นเอาเองว่าจะฟรีต่อหรือจะคิดค่าบริการเท่าไหร่ครับจุดนี้ชั่งใจนิดนึงนะแต่ก็นั่นแหละครับก็ลองทำใจดูว่าถ้าเขาไม่ได้ให้ฟรีต่อไม่อยากจ่าย มันจะใช้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดได้ไหมนะครับโอเค อย่างแรกคือซิมเนี่ยพอมันมีเน็ตเนี่ยนะครับมันจะบอกข้อมูลของตัวรถเข้ามาที่แอปได้ครับตัวแอปเนี่ยหลักๆแล้วเราจะใช้ดูระยะของแบตเตอรี่ครับว่ามันชาร์จมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วบางทีเข้าห้างนะครับหรือว่าจอดรถไว้หน้าบ้านอะไรเงี้ยเราจะได้ดูได้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มหรือยังจะได้ไปเอารถออกจากจุดชาร์จได้หรือบางคนเนี่ยต่อให้ชาร์จที่บ้านเนี่ยบางคนอยากชาร์จถนอมแบตไงก็แบบเฮ้ยอยากจะชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไปเอาออกอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าตั้งในรถได้ก็ตั้งไปใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาไปอยู่ในห้าง เราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เราจะได้แบบว่า กลับไปที่รถแล้วเอารถออกจากช่องชาร์จของเราได้นะครับ รวมถึงอันนี้มีประโยชน์มากครับ บางทีเนี่ยเรามีของที่ต้องรักษาอุณหภูมิครับ จอดรถตากแดดไว้ แล้วถ้าเกิดว่า อากาศร้อนอ่ะ ของมันจะเสียใช่ไหมเราก็อาจจะต้องแบบว่าอ่ะนิดนึงเปิดแอร์ในรถนะครับ แล้วแบบเปิดแอร์นานหรือว่าแบบบางทีเราก็ต้องการเปิดแอร์ไปถึงที่รถก่อนเงี้ยพูดง่ายๆว่าผมกำลังจะบอกว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้สั่งเปิดแอร์ในรถตอนที่เราไม่อยู่ที่รถได้ครับ คือมันสั่งแล้วมันต้องรอนะ ไม่ใช่แบบสั่งปุ๊บรถเปิดแอร์เลยอะไรเงี้ยครับต้องรอสักพักเลยหมายความว่ามันก็จะต้องรอการสื่อสารแหละว่า มือถือไปที่เครือข่ายเน็ตยิงมาที่รถ แล้วรถก็ส่งสัญญาณกลับมาว่ามันทำงานแล้วตัว UI ในมือถือของเราอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนไปเราถึงจะรู้ว่าอ่ะแอร์มันเปิดแล้วแต่อย่างน้อยๆครับมันทำได้ไงคือจุดนี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดใหญ่ของคนที่ใช้รถแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าในเมื่อมันมีเนี่ยแล้วเราใช้ประโยชน์จากมันได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องกลับมาคิดครับว่า ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กสำหรับเราครับถ้าเกิดว่าตัวรถหรือว่าตัว Aion หรือ GAC เนี่ยเขาจะคิดค่าบริการตัวซิมในรถนะครับตรงนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดู ต่อไปตัวแบตเตอรี่ consumption นะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเราใช้ไปกันประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่ามันกินพลังงานเท่าไหร่นะอันนี้พงขับแบบสบายๆนะครับไม่ได้ขับเร็วนะ แบตเตอรี่ก็จะใช้ได้ประมาณแบบว่า 13.2 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็อันนี้พงวิ่งระยะทางมาทั้งหมดประมาณ 4,500 กิโลเมตรแล้ว แล้วตรงนี้ถ้าเกิดพงเล่าถึงการใช้งานเนี่ยบอกแบบลง detail นิดนึงครับว่าลมยางเนี่ยค่อนข้างมีผลนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพงลองแล้วเนี่ยลมยางสักแบบว่า 37 38 ตัวแบบว่าตัวพลังงานเนี่ยเวลาขับในทริปเดิมๆเนี่ยนะครับตัวเลขมันจะขึ้นไปอยู่ประมาณแบบ 15 แบบชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าลมยางอยู่ประมาณ 39 40 ตัวพลังงานที่ใช้เนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่ power consumption อะไรเงี้ยมันจะตัวเลขอยู่ประมาณแบบว่า 13 12 เห็นได้ชัดเลยครับว่าลมยางต่างกันประมาณแบบ 2 ปอนด์เนี่ยมันมีผลค่อนข้างเยอะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้ประหยัดเนี่ยพงลองเติมลมยาง 41 ดู เฮ้ย ประหยัดจริง ตัวเลขมันลงไป 11 ได้ง่ายมาก แต่ว่าเวลาขับไม่สุนทรียะเลยครับ มันจะตึงตังแทบจะตลอดเวลา คือผมคิดว่าถ้าเราขับคนเดียวนะ แบบว่าขับคนเดียวเลย มีในเมืองบ้าง มีนอกเมืองบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วถนนเนี่ยไม่ได้แย่นะ ผมว่าลมยางสัก 39 40 เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพื่อนๆก็ลองเซตที่ 39 ดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะชอบไหม ถ้ามันหย่อนไปก็ตึงเป็น 40 ถ้ามันตึงไปเราก็หย่อนเป็น 38 อย่างต่อไปที่อยากจะขิงครับ คือจอด้านในพงเนี่ยติดฟิล์มแบบด้าน แล้วก็ช่วยตัดแสงแบบพิเศษด้วยนะครับ มันก็จะแบบว่าแทบไม่มีแสงสะท้อนเลย เพื่อนๆลองดูนะว่าแสงสะท้อนเนี่ยมันมีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะครับ เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ควรจะมีแบบว่าแสงสะท้อนแล้วถูกป่ะ แต่ว่ามันถูกเกลี่ยออกครับ แล้วมันก็เพิ่มสีดำด้วยทำให้แบบติดแล้วมันดูเข้มดูสบายตานะครับ อันนี้ให้ดูอีกจอหนึ่งนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นชัดเลยว่าบริเวณด้านซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีแสงสะท้อน คือมันมีแหละ แต่ว่ามัน soft มันนุ่มดูสบายตานะครับ อันนี้ทำให้ผมชอบจอนี้มากนะอ่ะถ้าเกิดเราลองเทียบกับจอ iPhone เห็นไหมจอ iPhone มันจะมีความสะท้อนมากกว่าเห็นไหมครับ เราจะเห็นเลยบริเวณแถวๆนี้เห็นไหมมีความสะท้อนชัดเจน แต่ว่าพอมาเป็นจอด้านล่างเนี่ยนะครับจอของรถเนี่ยมันแทบจะไม่สะท้อนเลย แล้วมันก็นุ่มสบายตารวมถึงสีดำที่มันดำสนิทดีนะครับ อันนี้ผมชอบฟิล์มตัวนี้มากๆ ผมคิดว่ามีเพื่อนๆอยากจะซื้อฟิล์มหรืออยากจะใช้ฟิล์มแบบผมครับ ราคาเท่าไหร่ใช้ยังไงมีสำหรับรถรุ่นไหนบ้างเผื่อไม่ได้ซื้อ UT ไงหรือว่าอาจจะมีรถหลายคันครับเดี๋ยวพงปักตะกร้าไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยครับเผื่อใครไม่อยากติดเองไปติดที่ร้านได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าไปที่ร้านเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้เยอะกว่านี้ครับแต่ว่าผมเลือกเป็นตัวนี้มานะแล้วก็อันนี้เมื่อกี้สำหรับคนที่ดูแล้วว่าเอ้ยหน้าจอทำไมพงเอา iPhone ไปแปะตรงนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ผมพามาดูงี้ครับ นี่คือ iPhone เมื่อกี้นะเห็นไหมเวลาพงใช้งานเนี่ยมันจะบิดองศาได้ใช้ง่ายนะครับอ่ะปรับกล้องลงนิดนึงจะได้มองกันชัดๆด้านล่างมันติดเป็นถ้วยสุญญากาศนะเห็นไหมแล้วก็อันนี้ปรับขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตัว iPhone ของเราเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันยืดหดได้มันยืดขึ้นสูงได้นะครับแล้วก็ปรับลงต่ำได้ด้วยดีใช่ไหมแล้วก็นี่เห็นไหมพอมันหมุนได้เราหมุนมาปรับแนวตั้งได้นะครับแล้วก็ปรับแนวนอนได้สะดวกสบายนะแล้วก็เป็น MagSafe นะครับดึงออกได้นะ เห็นไหมแล้วก็แปะเข้ามาก็ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ใช้ง่ายนะ อ่ะ เรากลับมาคุยกันกล้องตรงๆครับคืออุปกรณ์ยึด iPhone ตรงนี้จริงๆมันมี2เวอร์ชันครับเวอร์ชันที่จ่ายไฟได้ด้วยคือเวลาที่เราเอามาแปะเนี่ยมันก็จะชาร์จระบบชี่ไปด้วยนะครับแต่ว่าพงเองอ่ะรู้สึกว่าพงไม่ชอบไงเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันร้อนนะพงก็เลยใช้แบบระบบที่ไม่มีชี่ก็คือราคามันจะถูกลงมาแต่ว่าเราสามารถที่จะนี่ใช้สายใช่ปะนี่เราก็มีสาย USB เลือกสายอ่อนๆหน่อยไงแล้วก็เอามาจิ้มได้นะครับแล้วมันก็จะชาร์จถูกไหมนี่ให้ดูนะว่าพอจิ้มลงมาเนี่ยมันก็ชาร์จนะครับเห็นไหมจริงๆมันใช้งานง่ายนะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าแบบเป็นการแบบคิดไวๆนะพอดีจริงๆไม่ได้กะว่าจะทำคอนเทนต์แต่มีกล้องติดตัวอยู่พอดีนะก็เลยได้ทำคอนเทนต์พอดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีก2อย่างที่ผมอยากจะโชว์ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไหนๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องฟิล์มใช่ไหมครับ ฟิล์มกรองแสงที่เขาแถมมาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่พอใช้จริง มันเกิดปัญหาขึ้นคือจริงๆแล้วเดี๋ยวพงจะทำคลิปเนี่ยแบบว่าสอนดูสเปคการเลือกฟิล์มกรองแสงรถนะครับเพราะว่าพอเจอปัญหาก็เลยไปศึกษาเพิ่มมา แต่ว่าตอนนี้ปัญหาถูกแก้ไปแล้วครับเพราะว่าพอศึกษาเนี่ยเราก็พบเจอแล้วว่าเฮ้ยปัญหามันมีอะไรบ้างครับแต่พงเล่าก่อนว่า ฟิล์มที่แต่ละศูนย์แถมอ่ะจะเป็นฟิล์มคนละรุ่นคนละยี่ห้อกันเพื่อนๆลองแบบว่าลองศึกษาได้แล้วก็ลองถ้าเกิดมีแถมมาลองใช้ดูก่อนว่าชอบหรือเปล่าถ้าเกิดชอบจบได้ครับแต่ถ้าไม่ชอบก็นั่นแหละครับลองดูว่าจะชอบแบบไหนอะไรยังไงผมว่าหลักๆเนี่ยมีอยู่2เรื่องครับเรื่องนึงคือเรื่องความร้อนการความร้อนได้ดีแค่ไหนครับแต่อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่เวลาใช้แล้วเนี่ยคือด้านนอกอ่ะเราอยากให้มันมืดแค่ไหนเนี่ยอันเนี้ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือพอด้านนอกมันมืดอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ยเวลาเรามองออกไปด้านนอกอ่ะมันให้ทัศนวิสัยหรือความเคลียร์ได้แบบได้อย่างที่เราต้องการไหมคือพอด้านนอกมันมืดอะส่วนใหญ่เวลาด้านในมองออกไปอะมันก็จะลดความสว่างลงถูกไหมมันก็จะมืดไปด้วยครับแต่ว่าพงเนี่ยก็ไม่ได้อยากได้มืดขนาดนั้นครับคือของเก่าเนี่ยพงติด60แล้วด้านในเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมองแล้วมันมืดจังเลยตอนกลางคืนขับแล้วมันอึดอัดเพราะว่าตัวรถก็ไม่ได้มี ambient light นะครับแต่ว่าพอพงลองเปลี่ยนฟิล์มอะนะพงก็รู้สึกว่าเฮ้ยฟิล์มที่เราซื้อมาเองเนี่ย มันดันแบบว่า ได้ความสว่างมากขึ้นครับทำให้ลดความอึดอัดตอนกลางคืนลงแล้วเวลาขับทัศนวิสัยก็ดีขึ้นด้วยครับผมว่าภาพที่เพื่อนๆเห็นอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะว่าเทียบกันตอนกลางคืนเนี่ยพงเปิดไฟใส่หน้าเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นหน้าพงชัดนะแต่ว่าตรงกระจกรถอ่ะเพื่อนๆน่าจะเห็นครับว่ามันมีความสว่างที่มากกว่าฟิล์มตัวที่แถมมาเนี่ยชัดเจนเลยนะโอเคเหมือนพง tie-in ใช่ไหม <laughs> เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับฟิล์มยี่ห้อนี้ก็จริงๆแล้วพงไม่ได้มีรายได้อะไรจากเขานะแต่ว่าพงเล่าให้ฟังว่ามันเป็นฟิล์มยี่ห้อใหม่ครับยี่ห้อชื่อ Spectre พงน่าจะอ่านชื่อถูกนะ เพราะว่ามัน SPECTRE อ่ะให้ดูเลยว่าเนี่ยยังติดอยู่เลยใช่ปะตรงเนี้ยยังติดอยู่เลยนะครับชัดเจนนะว่ามันเขียน Spectre นะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะแบบเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยมันยี่ห้อนี้จริงจริงๆตรงนี้ก็ยังมีเขียนอยู่แต่ว่ากลัวถ่ายไม่เห็นเอาเป็นว่ามันเขียน Spectre แหละ พงลองใช้มาลดความร้อนได้นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้รถสว่างขึ้นได้ครับราคาเพื่อนๆลองเช็คดูแต่ละรุ่นแต่ละโปรโมชั่นที่เพื่อนๆได้เท่าพงไหมพงไม่แน่ใจครับแต่ผมคิดว่า มันจบสำหรับพงอ่ะพงก็เลยนะซื้อได้ครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดทำไมมันลดความร้อนได้หรือว่าฟิล์มกรองแสงเนี่ยมันมีกี่แบบเราจะเลือกยังไงตัวเลขไหนบอกอะไรเราอันเนี้ยเดี๋ยวไปดูในคลิปที่พงจะทำแยกออกมานะครับอีกอย่างที่พงชอบรถคันนี้ครับคือ emergency lock อันนี้ไม่ใช่ emergency นะแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูครับอันนี้พงล็อกรถไว้นะ แล้วถ้าเกิดว่าพงเปิดรถหนึ่งที นี่รถมันจะปลดล็อกย้ายมาให้ดูเห็นไหมมันปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดึงอีกทีนึงเนี่ยแปลว่ารถมันจะเปิดประตูได้แน่ๆครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราล็อกรถ ล็อกรถนะ แล้วถ้าเกิดเราจะปลดล็อก ดึงอีกทีประตูเปิดได้เลยเห็นไหมครับ นี่มันใช้งานง่ายครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นการออกแบบ Emergency Lock ที่ดูแล้วแบบ make sense น่ะเพราะว่ามันไม่ต้องไปซ่อนตรงไหนเลยครับดึงหนึ่งทีปุ๊บปลดล็อกดึงอีกหนึ่งทีประตูเปิดเลยแล้วมันก็รวมถึงแบบคนที่บางทีเนี่ยต้องการจะเปิดประตูรถแต่ว่าเราแบบ ลืมปลดล็อกมันก็สามารถที่จะเปิดซ้ำแล้วก็ออกไปได้เลยครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่มีเด็กอยู่ในรถนะครับคือตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องแบบว่าลองชั่งใจดูถ้ามีน้องๆตัวเด็กเล็กๆอยู่เนี่ย อาจจะต้องลองดูนะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเหมาะหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยสอนลูกหรือมีวิธีป้องกันยังไงไม่ให้น้องๆหรือเด็กๆเนี่ยจะเปิดเบิ้ล2ทีแล้วประตูเนี่ยมันเปิดตอนที่รถวิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมัน work มากสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยกังวลว่ารถไฟฟ้ามันจะเปิดประตูฉุกเฉินยากไหมปลดล็อกยากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยดีส่วนแบบว่าประตูบานท้ายอ่ะอันเนี้ยมันจะต้องแบบว่าเปิดช่องหนึ่งช่องออกมาก่อนแล้วด้านในเนี่ยจะมีแบบว่าตัวให้เราเนี่ยไปสะกิดนะหรือเป็นสวิตช์นั่นแหละครับพอปลดปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกแล้วก็เป็นการปลดล็อกแบบฉุกเฉินพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าระบบไฟฟ้าล่มก็สามารถเปิดท้ายด้วยระบบแมนนวลได้นะครับไม่ต้องพึ่งระบบไฟฟ้าแล้วก็จุดนี้ครับเป็นจุดที่ไม่ชอบที่สุดแล้วก็คือเวลาเปิดเนี่ยคือแน่นอนครับมันเป็นระบบแบบแมนนวลไม่ได้เล่นท่ายากไม่ต้องการระบบไฟฟ้าอะไรมาแต่ว่า มันลื่นเวลาดึงเนี่ยมือมันจะชอบหลุดออกมาอย่างเงี้ยแล้วเสียงดังด้วยนะคือมันดึงได้แต่ว่าเราจะต้องแบบใช้สติมากกว่าการที่แบบมันจะเป็นแบบ อันที่กำแล้วดึงอ่ะอันเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช้งานแล้วติดขัดบ่อย อีกอันครับที่ดีมากคือฝาท้ายไฟฟ้าครับอันนี้ไปติดมาเพิ่มเองนะแต่มีแล้วชีวิตดีจริงครับเพราะว่ามือไม่ต้องเปื้อนส่วนภายในที่เป็นสีครีมเพื่อนๆชอบถามว่ามันเลอะง่ายไหม อันนี้มาดูกันนะครับ เมื่อกี้ทำเป็นสวยๆไปงั้นแหละมาดูกันเนี่ยถ้ามาดูนะเราจะเห็นรอยแบบเปื้อนๆสีดำแบบเนี้ยบ้างนะครับแต่ว่ารอยพวกเนี้ยเป็นแบบใช้พวกทิชชู่เปียกอะบางทีก็เช็ดออกนะครับอันนี้ให้ดูว่ามันมีรอยเลอะๆบ้างนะครับแต่ว่าถ้ามาดูเบาะตรงนี้นี่อันนี้เห็นชัดเจนนะว่าเอ้ยมันมีแบบสีที่มันเข้มขึ้นนะครับจากสีของกางเกงเนี่ยที่มันติดเข้ามาผสมด้วยนะ แต่ว่ามันก็นั่นแหละครับของใช้งานเราซื้อมาเนี่ยเราชอบยังไงก็ใช้ไปอย่างนั้นนะแล้วก็เรื่องนี้นะครับเรื่องที่ด้านในรถสีครีมที่มันเลอะได้เนี่ยตัวพงเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเนาะเพื่อนๆลองชั่งใจครับว่ามันใช้งานแล้วเราจะรับมันได้ไหมเพราะพงคิดว่า หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบให้รถเลอะเนาะแต่สำหรับตัวพงเองเนี่ยพงรับได้กับการที่มันเลอะไม่ได้เยอะมากคือเราต้องรู้ตัวเองก่อนไงอย่างพงอะรู้ตัวเองอยู่แล้วครับว่าพงเนี่ยใช้ของค่อนข้างถนอมมันไม่ได้โทรมเท่าไหร่ครับแล้วก็ผมคิดว่าเราซื้อมาใช้อะยังไงมันก็ต้องมีแบบว่ามีรอยเปื้อนมีรอยมีการบุบสลายตามอายุการใช้งานหรือตามวิธีการใช้งานครับ ก็นั่นแหละครับผมคิดว่าในคลิปนี้ผมอยากให้ประสบการณ์การใช้รถคันนี้ของพงเนี่ย พอที่จะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ครับว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้รถคันนี้แล้วจะชอบหรือจะไม่ชอบครับจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเลือกรถคันนี้มาเป็นรถของตัวเองดีหรือเปล่าครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าคลิปของพงเนี่ยมีประโยชน์นะฝากแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยครับหรือว่าจะเป็นกำลังใจให้พงง่ายๆครับโดยการกด subscribe พงครับหรือว่านั่นแหละครับอุดหนุนสินค้าที่พงปักตะกร้าไว้ครับแค่นี้ก็เป็นการช่วยสนับสนุนพงได้เยอะแล้วครับยังไงไว้เข้ามาดูคอนเทนต์ของพงกับพี่ทอมบ่อยๆนะครับยังไงไว้เจอกันสวัสดีครับ